ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอแหม่มค่ะ คลิปนี้มาอ่านไพ่ให้กับเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวครั้งนี้เนาะจะมาดูนะคะว่าแหม่มจะอ่านดวงให้กับเพื่อนๆเนาะ ในดวงประจำเดือนนะคะ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดูโดยภาพรวมนะคะ ก่อนเนาะว่าจะเป็นอย่างไร การงานการเงินความรักนะคะ ก็แหม่มไม่ดูพลังงานตัวตนนะ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเปิดมาเจอเจอคลิปนี้เนาะ ก็ นำคำทำนายดีๆค่ะ ไปปรับใช้กับตัวเองละกันนะ เป็นภาพรวมนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดู การงานกันก่อนเลยว่าจะเป็นอย่างไร ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารักนะ support ช่องแม่หมอแหม่มด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ อ่ะ มาดูการงานกันก่อน ว่าเป็นอย่างไรบ้าง โอ้โห ไพ่ของ The Hermit นะคะ ไพ่พระฤาษี โอ้ การงานมีแนวโน้มดีนะคะ เพื่อนๆ The Magician ค่ะ อ่า แต่ก็ต้อง ระวังอะไร อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ห้าเหรียญ ไพ่ของไพ่เดสค่ะ แล้วก็ อัศวินถือไม้เท้า อืม การงานนะคะ ไพ่ของพระฤาษีขึ้น จริงๆแล้วไพ่ของพระฤาษีบวกกับ The Magician เป็นไพ่ของคนฉลาด มีสติปัญญาดี มีความรู้ มีความสามารถนะคะ แล้วก็ เป็นได้ทั้งเชี่ยวชาญ ในศาสตร์หรือในแขนงที่ตัวเองแบบว่า ทำอยู่อะค่ะนะคะดำเนินการอยู่อะไรเงี้ยแต่ในขณะเดียวกันหากมีโอกาสใหม่ๆอะไรใหม่ๆเข้ามา แม้ว่างานนั้นอาจจะดูเหมือนกับว่าเราไม่ค่อยถนัดอะไรเงี้ยค่ะแต่อาจจะถูกมอบหมายหรืออะไรก็ตาม แต่มีโอกาสประสบความสำเร็จคือสามารถทำได้และก็ทำได้ดีนะคะขอเพียงแต่ศึกษาเรียนรู้ เนาะจะได้ครูบาอาจารย์ดีแหละแล้วก็มีสติปัญญาที่จะพร้อม นะคะมีความพร้อมที่จะเรียนรู้ อะไรที่แบบเป็นการพัฒนาตัวเอง เป็นการพัฒนาในเรื่องของการงานอะไรเงี้ยมีความโดดเด่นมากนะคะหาก คือมองในเรื่องของการงานแบบมองในเรื่องของการเรียนไปด้วยเลยนะคะหากเรียนต้องการจะเรียนต่อหรือว่าเรียนลงคอร์ส อะไรต่างๆก็แล้วแต่ค่ะ เรียนในระบบการศึกษา หรือว่าเรียนคอร์สสั้นๆเรียนเพื่อพัฒนาตัวเอง เสริมเติมความรู้อะไรเงี้ยคือมีโอกาสเป็นไปในทิศทางที่ดี นอกจากจะได้ครูบาอาจารย์ดีนะคะก็ได้เพื่อน กัลยาณมิตรที่จะนำพากันไปสู่ความสำเร็จด้วยและสำคัญคือตัวของเพื่อนๆนะคะจะมีสติปัญญา ในการที่จะ เขาเรียกว่าพร้อมที่จะเปิดรับความรู้อะค่ะเนาะ อืมเป็นคนที่ฉลาด นะคะ ในการงานมีโอกาสที่จะขับเคลื่อนไปสู่ความสำเร็จได้ นะคะแต่ทั้งนี้ก็ต้องบอกนะว่าหากมีปัญหาในเรื่องของการงานอยู่ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของ เอ่อ คนนะคะเรื่องของบุคคล เรื่องของ การช่วยเหลือแบบประมาณว่ามีการช่วยเหลือกันน่ะ แต่ว่า ได้รับความไม่ยุติธรรม การถูกให้ร้ายอะไรที่ทำงานต่างๆอย่างเงี้ยค่ะการถูกแบบว่า อืมขโมยซีน ถูกป้ายสีนะคะ มันจะจบลงเนาะแล้วก็ที่เคยติดติดขัดขัดอย่างเงี้ยค่ะปัญหา แม้รวมไปถึงเรื่องของการเงินด้วยที่เคยสะดุดนะคะก็ตรงนี้คือจบลงเหมือนกับว่าเราจบที่ใจเราด้วยค่ะเพื่อนๆคือ อะไรที่เราเป็นความไม่สบายใจอะไรที่เราเป็นความทุกข์อ่ะ อืมคือเหมือนกับว่า เออ หวังเงินก้อนนี้แต่ยังไม่ได้มา มีอะไรแบบติดขัดไปหมดหรือว่ามีการแบบ ถูกคนเอารัดเอาเปรียบขโมยผลงาน ก็จะได้ รับความยุติธรรมเนาะคือคือได้คืนกลับมานะคะหรือตรงเนี้ยคนไม่น่ารักคนไม่ดีก็จบไป หากถ้ามองเนาะอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ หรือว่าอาจถ้าคิดจะโยกย้าย ขยับขยายก็มีโอกาสได้ขยับขยายแต่จริงๆแล้วต้องบอกนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคิดที่จะลาออกจากงาน เพื่อเปลี่ยนงานย้ายงานอันนี้คือขอให้เพื่อนๆคือมันมีแนวโน้มแหละว่ามีโอกาสไป นะคะมีโอกาสไปอยู่ที่ใหม่แต่ทั้งนี้ก็ต้องขอบอกกับเพื่อนๆนะคะว่าควรที่จะหาที่ใหม่ให้ได้ก่อน นะคะแล้วก็ศึกษาที่ใหม่อ่ะ ให้ให้ดีก่อนเท่าที่เราจะศึกษาได้ เช่นนะคะเช่น ระบบการทำงานเขาเป็นอย่างไร นะคะบริษัทองค์กรมีการดูแล พนักงานเขาเรียกว่า สวัสดิการอะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะเป็นไปในทิศทางใด ทำงานนี้ มีการมอบหมายงานชัดเจนหรือไม่ อย่างเงี้ยค่ะเวลาเข้าออกงานการลา ก็ก็เรียกว่ารวมคือสวัสดิการต่างๆอะค่ะมันสอดคล้องไปในทางที่ยุติธรรมหรือเปล่า อย่างนี้นะคะคือถ้าเกิดว่าที่เดิมเนี่ยมันรู้สึกว่าโอ้มันกระท่อนกระแท่นมันไม่ไหว มองหาที่ใหม่ได้นะคะก็มีโอกาสได้ด้วยแหละมีโอกาสแบบความรู้ความสามารถอะค่ะพัฒนาในงาน ทีนี้ถ้าเพื่อนๆทำงานอยู่ในสายงานที่เกี่ยวกับ เรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาคนแพทย์พยาบาลนะคะ คุณหมอ แพทย์แผนไทย เภสัชกร นักกายภาพบำบัด นะคะ ดูแลผู้ป่วยผู้สูงอายุ บ้านพักคนชรา มูลนิธิต่างๆ นะคะ ขาย เขาเรียกว่าเปิดร้านอาจจะวัตถุโบราณค้าขายของเก่า อย่างเงี้ยค่ะ ได้หมดเลยนะของเก่านะคะ แล้วก็ ครูเป็นครูครูบาอาจารย์นะคะ เป็นวิทยากร เอ่อ สาย support นี่ทุกแขนงนะคะ มีโอกาส คือเติบโตไปได้ ถ้าเกิดว่าจะพัฒนานะคะ ถ้าเกิดมีช่องทางโลกโซเชียล ก็เป็นอะไรที่หยิบจับได้นะเพื่อนๆนะ สามารถที่จะทำได้นะคะ หรือทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการพูด การให้กำลังใจคน หรืออาจจะเป็นแบบ เป็นนักเขียน เป็นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็มีโอกาสเติบโตไปในทิศทางที่ดีด้วยความรู้ความสามารถของเพื่อนนะคะ หรือทำงานที่เกี่ยวกับมูลนิธิต่างๆ ช่วยเหลือองค์กรต่างๆ ทำงานเกี่ยวกับออแกไนซ์จัดงานศพนะคะ จัดงาน พิธีกรรมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีโอกาสเป็นไปในทิศทางที่ดี แต่ขอให้สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะ เพื่อนๆ งานช่วยเหลือคนอย่างเงี้ยค่ะ เป็นไปในทิศทางที่ดี หรือว่า เขาเรียกอะไร สร้างสถานที่อะค่ะ ให้กับ เหมือนดูแลผู้ป่วยอย่างเงี้ย ดูแลผู้ป่วย ดูแลคนชรานะคะ ดูแลเด็กอะไรเงี้ยได้หมดเลยอะนะคะ สถานพักฟื้นฟื้นฟู อย่างเงี้ย มีโอกาสที่ยังจะคงเติบโตก้าวหน้าไปได้อยู่นะคะ งานราชการมีโอกาสขยับขยาย แต่จริงๆแล้วอะถ้ามองนะคะ ตามหน้าไพ่เนี้ย คือ เพื่อนๆก็หลายพลังงานก็มองเรื่องของความเอาแค่ กินอิ่มนอนอุ่นอยู่สบาย ไม่ทุกข์ไม่ร้อนไม่เดือดร้อนเรื่องการเงินการใช้ชีวิต แล้วก็เป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบสมถะ ไม่ได้มุ่งหวังเรื่องข่าวของเงินทองเพชรนินจินดาหรืออสังหาทรัพย์สินอะไรมากมายนัก ขอให้ตัวเองแบบมีเงิน support ตัวเองยาม ยามใช้ชีวิตอยู่ ยามเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีพลังกายในการขับเคลื่อนตัวเอง ใช้ความสามารถตัวเองไปสู่ ทิศทางที่ดีดูแลตัวเองได้ อันนี้คือสิ่งที่เพื่อนๆมองนะคะเนาะอยากให้เป็นนะอ่ะเดี๋ยวมาดูการเงินกันบ้าง เป็นอย่างไรเอ่ยการเงิน นะคะ การเงินของเพื่อนๆ สองเหรียญค่ะ สามดาบ หนึ่งไม้เท้า หกเหรียญ แล้วก็เจ็ดดาบ การเงินนะคะ ในช่วงแรกต้องบอกก่อนเนาะ มันมีการต้องหมุนเงิน อาจจะหมุนซ้ายจ่ายขวานะคะ ต้อง balance เงินให้ดี ต้องสร้างจุดสมดุลให้ดี เพราะว่าบางทีมันอาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่จะต้องจ่ายอะค่ะ อย่างเช่น ความเจ็บไข้ได้ป่วย ไม่สบายทั้งตัวเราทั้งคนรัก ทั้งคนในครอบครัว อะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าแบบว่ามีอุบัติเหตุ หรือมีอะไรที่แบบว่าจะต้องไป support การเงินหรือการซ่อมแซมอะไรต่างๆ การดูแลสุขภาพตรวจสุขภาพ ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของการตรวจสุขภาพ อันนี้แนะนำให้เพื่อนๆทำเนาะ เพราะว่ามันก็เป็นวิธีหนึ่งอะค่ะที่เหมือนกับว่าเราเสียเงินไปแต่เราได้รู้ร่างกายตัวเองเนาะ ได้เรียนรู้ร่างกายตัวเอง หรือก็เป็นไปได้อาจจะแบบว่าเป็นการสร้างบุญทำบุญอย่างนี้ก็ได้นะคะ สร้างบุญสร้างกุศลไปเนาะ หรือ ใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องที่อ่ะก็ก็ต้องบอกเนาะเจ็ดดาบบางทีมันมีเรื่องบางอย่างที่อาจจะมากระทันหันเหมือนกับว่าไม่น่าจะเสียเรื่องนี้แต่อาจจะต้องเสียนะ อย่างเช่นเรื่องของคดีความอะไรบางอย่างที่มันจะต้องขยับอย่างเงี้ยอาจจะมีค่าธรรมเนียมค่านู่นค่านี่ค่ะแบบที่มันต้องใช้จ่ายอย่างเงี้ยหรือว่าแต่ว่าทางนี้ก็ต้องบอกนะว่าถึงแม้ว่าจะมีรายจ่ายไปนะแต่ว่ามีโอกาสที่จะได้รับรายรับเข้ามาคือมีโอกาสที่จะตั้งตัวได้มีโอกาสที่เงินจะหมุนเข้ามาหรือว่าได้โอกาสในเริ่มในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะอาจจะเป็นช่วงแบบว่าสักประมาณแบบผ่านพ้นต้นต้นเดือนไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆอาจจะได้เริ่มต้นกับทิศทางใหม่แล้วก็การเริ่มต้นเนี้ยนำพามาซึ่งความสำเร็จนะคะคือเหมือนมองหาทิศทางใหม่เจออ่ะอาจจะเป็นทำเกี่ยวกับออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะหรือว่างานที่เกี่ยวกับความสามารถแล้วหนุนนำเรื่องการเงินเข้ามาอีกอย่างหนึ่งนะคะก็ต้องบอกด้วยว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นคนที่เขาเรียกว่าใส่ใจในการเป็นผู้ให้ชอบสร้างบุญสร้างกุศลนะคะเป็นคนจิตใจดีมีเมตตามีโอกาสว่าบุญจะหนุนนำให้เพื่อนๆนะคะได้รับความยุติธรรม เนาะทั้งการเงินก็เข้ามาเรียกว่ายิ่งให้ยิ่งได้แต่ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าจะต้องให้เป็นการเงินอย่างเดียวนะเพราะว่าอย่างที่บอกให้เตือนนะคะในเรื่องของการใช้จ่ายเงินต้องระวังแม้กระทั่งเรื่องของการสร้างบุญ นะคะถ้าเกิดว่าเป็นกำลังเงินแล้วมันกระทบมันเดือดร้อน อันนี้ก็อย่าทำคือเบรกไว้ก่อนแต่ให้ทำในรูปแบบอื่นนะคะเช่นว่าการบริจาคสิ่งของข้าวของที่ไม่ใช้แล้วแต่อยู่ในสภาพดีนะคะการให้พลังใจคนกำลังใจคน เนาะหรือว่าเอ่ออาจจะแบ่งปันในรูปแบบอื่นๆอย่างนี้ค่ะ ที่เราไม่ต้องเสียทรัพย์การสวดมนต์ทำสมาธิหรืออยู่ในหลักศาสนาที่เพื่อนๆเคารพนับถืออย่างนี้ก็จะหนุนนำแต่มีโอกาสถ้าเพื่อนๆนะคะ ติดขัดในเรื่องของการเงินเพราะว่ามันติดเรื่องของคดีความ หรือว่าการทะเลาะวิวาทอะไรกับใครอยู่ความยุติธรรมจะเกิดขึ้นแล้วนะคะเพื่อนๆ อ่ะก็จะจบ อาจจะจบสิ้นตรงนี้ไปหรือว่าคืบหน้าหรือว่าได้รับใครที่หยิบยืมเงินไปอะค่ะเพื่อนๆที่ผ่านมา หยิบยืมเงินไปเราก็กลัวเนาะเขาจะชักดาบไหมแบบว่าเสีย เงินแล้วจะมาเสียแบบเสียเพื่อนแล้วก็ต้องมาเสียเงินด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือติดตามทวงถามอะไรกันมาก็ตลอดเลยก็ผัดวันประกันพรุ่งกันมานะคะ ก็มีโอกาสเนาะที่จะได้รับ นะคะที่จะได้รับ เงินส่วนนั้นมามีโอกาสได้รับความยุติธรรมแต่ว่าก็ยังต้องมีการติดตามทวงถามกันอยู่นะคะ ก็อย่าย่อท้อเนาะ มีโอกาสที่จะได้มาแหละเขาอาจจะมีการเงินอะไรของเขาเข้ามาเนาะก็ก็ถือว่า เออ เป็นโชคดีอะค่ะเราก็จะได้รับมาสักทีทีนี้ต่อไปนะคะเพื่อนๆก็ต้องดูเลยว่าถ้าเกิดว่ามีใครมาหยิบมายืมเงินช่วงนี้นะคะในเดือนนี้แต่เบรกได้เบรกนะเพื่อนๆนะยังไม่ต้องให้ใครหยิบใครยืมเดี๋ยวจะโดนแบบซ้ำรอยอีกนะคะแบบชักดาบเอ่ย ต้องมาตามกันเหนื่อยอกเหนื่อยใจอย่างเงี้ยหรือถึงขั้นมีการฟ้องร้องกัน ก็มีนะคะอืมอันนี้คือต้องระวังแต่ว่า เพื่อนๆพยายามหมั่นติดตามทวงถามนะถ้าใครยืมไปนะคะ ก็ ก็ เอ่อ ทำบ่อยๆเนาะเขาจะได้ให้มานะอย่างน้อยก็แม้จะเป็นเบี้ยหัวแตกนะคะคือได้มาเล็กๆน้อยๆก็ยังดีกว่าไม่ได้เนาะ แล้วก็ระวังอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของอันนี้คือเตือนนะคะแค่เตือนไม่ได้เกิดขึ้นแบบว่าโอ้มันจะประเดประดังอะไรอย่างนั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นอย่างนั้นแต่แค่เตือนเอาไว้เรารู้ไว้ก็ไม่เสียหายนะคะก็คือว่า เอ่อนอกจากถูกระวังเรื่องการหยิบยืมเงินการเซ็นค้ำประกันสัญญาอะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะระวังเรื่องของมิจฉาชีพนะคะคนแบบว่า เอ่อถ้าเกิดเขาโทรมาหรืออะไรมาเงี้ย เพื่อนๆคะไม่ต้องต่อล้อต่อเถียงวางได้วางไปเลยนะคะไม่ต้องไปให้ข้อมูลอะไรเขาทั้งนั้นนะวางสายได้วางไปเลยตัดสายไปเลยค่ะไม่ต้องคุยแล้วเนาะอ่ะอันนี้คือที่ระวังนะคะแต่ว่ามันมีโอกาสแหละว่าเราจะได้นะคะได้แบบว่าอาจจะเป็นดอกผลอะไรก็ตามแต่หรือว่าเพื่อนๆลงทุนอะไรไว้เนาะแรกๆก็ทรงๆนะหรือไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะก็มีโอกาสที่จะได้เป็นผลกำไรกลับมาใส่มือเรานะคะได้กลับมาก็ได้เนาะ อืม โอเคอะมาดูเรื่องของความรักบ้าง เป็นอย่างไรความรักนะคะ ความรัก The Emperor ค่ะ แปดถ้วย หนึ่งเหรียญ แปดดาบ แล้วก็ อ่ะ หนึ่งถ้วยนะคะหนึ่งเหรียญก็มาหนึ่งถ้วยก็มา ทีนี้ก็ต้องบอกกับเพื่อนๆก่อนว่าอ่ะอันนี้แหม่มอ่านภาพรวมให้ก่อนเดี๋ยวเราจะไปเจาะในเรื่องของดวงความรักในเดือนตุลาคมอีกครั้งหนึ่งนะคะอีกคลิปหนึ่งเนาะแต่คลิปนี้เอามาดูภาพรวมกันก่อนมองสำหรับคนโสดก่อนเลย คนโสดนะคะที่จบความสัมพันธ์ไปออกจากความสัมพันธ์จนเป็นโสดแล้ว อืม ถ้าเกิดว่ายังติดกำแพงแห่งความเศร้าความเสียใจคงต้องขอเวลาฮีลใจตัวเอง นะคะขอเวลา โฟกัสไปในเรื่องของความมั่นคงในตัวเองก่อนนะคะเห็นคุณค่าในตัวเองดูแลตัวเองให้ดีก่อนนะคะตรงนั้นคือขอเวลานะคะบางทีแบบเพิ่งจบกันไปหมาดๆอย่างเงี้ยจะมีใครใหม่เลยมันก็ดู อืมเร็วไปนะคะหรือว่ารู้สึกว่าเรายังเคลียร์ ความรู้สึกเจ็บปวดในใจเราไม่ได้เลยนะคะก็ขอระยะเวลาในการ เติมพลังใจให้กับตัวเองก่อนนะคะอาจจะออกไปเดินทางไปพบปะพูดคุยเจอเจอกับอย่างกับคนอื่นกับสิ่งอื่นหรือว่าพัฒนาตัวเองไปด้านอื่นอาจจะโฟกัสไปในเรื่องของการเงินนะคะการหาเงินการสร้างความมั่นคง ให้กับตัวเองแต่มีโอกาสว่าจิตใจจะกลับมาดีขึ้นมีพลังชีวิตที่ดีขึ้นนะคะเห็นไหมว่ามีพลังบวกเติมเต็มอยู่ในถ้วยน้ำนี้คือเติมเต็มในใจของเราทำให้ใจของเรากลับมาสดใสอีกครั้งกลับมามีพลังอีกครั้งกลับมา ชุ่มชื่นหัวใจได้อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ นะ แต่ทีนี้ก็ต้องบอกว่าเมื่อกลับมาอย่างนั้นมันมีโอกาสด้วยนะสำหรับคนที่ทะเลาะเบาะแว้งกันไปไม่เข้าอกเข้าใจกันเดินออกจากความสัมพันธ์กันไปเพื่อไปตั้งหลักก็ได้หรือมันแสดงความคลุมเครืออยู่อ่ะยังไม่รู้จะไปทางไหนดีมันมีโอกาส return นะคะเพื่อนๆขามีโอกาส return มีโอกาสสร้างความมั่นคงให้ต่อกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆให้โอกาส เขาก็ คือต่างคนต่างให้โอกาสกันน่ะก็มีโอกาสที่จะ กลับมานั่งหนักแน่นมั่นคงอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆบอกว่าเจ็บปวดแล้วไม่เอาแล้วพอแล้วอันนี้คือยุตินะคะก็จบกันไปสำหรับสถานะที่คลุมเครือไม่ชัดเจน ถ้าดูแล้วนะคะ จริงๆอยู่ที่กับตัวเพื่อนๆเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะมองว่า มัน หากเขาหากเขาไม่มั่นคงอ่ะไม่กระจ่างอ่ะ ก็ดูจะปิดประตู นะคะดูจะปิดประตูว่าต่างคนต่างแยกย้าย เดินออกจากความสัมพันธ์ดีกว่าแต่ถ้าเกิดว่าเขาอะแสดงความชัดเจนแสดงความหนักแน่น นะคะมีโอกาส มีโอกาสว่ากลับมาสร้างพลังรักที่ดีต่อกันนะคะการกลับมาพูดคุยดูแลหัวจิตหัวใจกันอีกครั้งหนึ่ง support กันอีกครั้งหนึ่งได้นะคะ แล้วก็มีโอกาสด้วยที่จะ แต่งงานมั่นหมายบางทีในความคลุมเครือหรือในความแบบว่ายังไม่ชัดเจนมันอาจจะเป็นเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ใช่เรื่องของความแบบ คบเผื่อเลือกหรืออะไรก็ตามนะคะมันอาจจะเป็นเรื่องของว่าสร้างเงินสร้างตัวอยู่อย่างเงี้ย อืม ถ้าเกิดว่าการเงินดีก็มีโอกาสได้จะมาสู่ขอกันนะคะชัดเจนกันมากขึ้น อันนี้คือในสถานะคนโสดด้วยนะถ้าเกิดมันมีปัญหาทะเลาะกันไปอะไรเงี้ยบางทีมันเป็นเรื่องของการเงินน่ะที่แบบว่าคบกันมาได้ระยะหนึ่งแล้วแต่มันไม่ขยับเลยไม่มีเรื่องข่าวดีเรื่องแบบทำตามถูกต้องประเพณีอะไรเงี้ย บางทีแบบมีโอกาสที่จะได้การเงินมาแล้วก็ได้รับข่าวดีก็เป็นได้ สำหรับคนที่แต่งงานกันแล้ว เป็นแฟนกันแล้ว เขาเรียกว่ามีคู่กันอย่างชัดเจนนะคะ อืม อาจจะระวังเรื่องการนอยกันไม่เข้าใจกัน นะคะมีแบบกระทบกระทั่งกันบ้างพูดจาแบบผิดใจกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีนะต้องสื่อสารนะคะเพื่อนๆต้องสื่อสารกันต้องหันหน้าเข้ามาพูดคุยกันบางทีอีกคนนึงนิ่งอะค่ะเพื่อนๆอีกคนนึงนิ่งก็เลย ไม่ค่อยแสดงออกตอนนี้มันดูเหมือนจืดจางมันดูเหมือนแบบว่าบางทีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไปโฟกัสเรื่องของการการเงินมากไปหรือความมั่นคงมากไปจนละเลยความสัมพันธ์ อ่ะต้องมาหันหน้าเข้ามาคุยกันแล้วนะคะเพื่อนๆหันมามองตากัน นะคะมองตากันมาพูดคุยกันหาโอกาสไปเที่ยวด้วยกันบ้าง นะคะเติมเต็มพลังบวกให้ต่อกันบ้างมีการถามไถ่กันบ้าง เป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมหรือว่าต้องการอะไรไหมเหนื่อยหรือเปล่านะคะกอดกันบ้าง นะคะสัมผัสกันบ้างเนาะอันนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญ ในการใช้ ในการ อยู่เป็นชีวิตคู่นะคะก็ต้องแบบ ต้องหันมาดูแลจิตใจกันบ้างบางทีต่างฝ่ายต่าง เดินเดินออกมันเหมือนกับว่าอยู่กันบางทีแบบอยู่กันแล้วเบื่อเบื่อ เบื่อเบื่อกันเหนื่อยเหนื่อยกันเงี้ยหรืออยู่แบบไม่พูดไม่คุยกันกลับมาถึงบ้าน เหนื่อยนอนอย่างเงี้ยค่ะ ไม่แบบถามอะไรกันหรือ บางทีแบบ ทักมันมาทางข้อความ หายไปนานเลยกว่าจะตอบอย่างเงี้ยค่ะ เนาะต้องใส่ใจกันนะเพื่อนๆนะเพราะว่าจริงๆแล้วว่าไอ้เรื่องความมั่นคงอ่ะมันเป็นสิ่งที่ดีแหละ แต่อย่าอยู่กันแบบอยู่ไปงั้นๆมันไม่ได้นะคะมันจะต้องหันกลับมาพูดคุยกันเจรจากันถ้าเกิดว่ากลับมามั่นคงกันถามไถ่กัน ให้ความสำคัญในความรู้สึกของกันและกันน่ะก็มีโอกาสเนี่ยเป็นพลังบวกให้ต่อกันน่ะก็มีโอกาสแบบความสัมพันธ์เนี้ย จะเหมือนกับว่า ได้ปลูกต้นรักกันอีกครั้งหนึ่งอ่ะ อืมมันจะ ไอที่เป็นแปดดาบเศร้าๆเสียใจอ่ะมันมาลายไปนะคะมันก็จะหายไปเนาะ ก็ต้องดูแลนะคะหัวจิตหัวใจกันด้วยนะคะเพื่อนๆนะ ก็อ่ะเดี๋ยวมาดูพลังงานโดยรวมให้ละกันนะคะว่าเกี่ยวข้องกับ วันไหนธาตุไหนบ้างนะคะถ้าเป็นวันก็มีวันพฤหัสวันพุธ นะคะ อืม แล้วก็มีราศีเมษ ราศีพิจิก ราศีกัน นะคะ ราศีกัน โอเคส่วนธาตุนะคะมีธาตุดิน พฤษภกันมังกรค่ะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมเมถุนตุลกุม ธาตุน้ำนะคะอันนี้มาทุกธาตุเลยกรกฎพิจิกมีนนะคะ อ่ะ ราศีเมษมันบอกไปแล้วเนาะโอเคนะคะเพื่อนๆก็พลังงานโดยรวมเป็นอย่างนี้ นะก็นำคำทำนายในทำนายดีๆไปปรับใช้กับตัวเองแล้วกันเนาะไม่ต้องไปเชื่อแบบว่าเต็มร้อยนะคะเพื่อนๆชีวิตของเรามันขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยอะค่ะว่าเราจะดำเนินไปอย่างไรถ้าเกิดว่าอะไรเราบกขัดตกบกพร่องเรารู้เราก็แก้ไขซะนะคะ ทำให้มันดีดวงมันก็จะดีขึ้นเองอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆชีวิตเราก็จะดีขึ้นเอง นะคะโอเคค่ะก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยว เราเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะแต่ก่อนจากฝากเพื่อนๆนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะคอมเมนต์น่ารักน่ารักมาดึงดูดพลังงานดีๆนะไปปรับใช้กับตัวเองนะคะโอเคค่ะ อ้ออันนี้ขอดูให้อีกนิดนึงมีโอกาสด้วยนะคะ ว่าคนรักคู่รักจะนำเงินก้อนใหญ่มาให้ นะอ่ะมีตรงนี้ด้วยนะคะ ก็หรือว่าได้รับเงินก้อนมาก็ได้เนาะทำให้รู้สึกดีมีพลังชีวิตที่ดีนะ โอเคค่ะ หรือตัวเพื่อนๆเองนั่นแหละ อาจจะได้เงินจากส่วนหนึ่งส่วนใดมา แต่ชุบชูจิตใจทำให้มีพลังใจที่ดี โอเคค่ะ ฝากทิ้งท้ายไว้นะ ค่ะ ก็จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ